มื้อนี้มีไข่มุกนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มาดามกำลังต้มไข่มุกจ้ะนี่ ผู้ใดอยู่แถวแถวบ้านกุดข้าวปุ้นนี่มาได้เด้อจ้ะพี่น้อง แก้วละสิบบาทยี่สิบบาทจ้ะ ชาไข่มุกปั่นจ้ะพี่น้องต้มเองเลยจ้ะพี่น้องนี่มาดามลุก ต้มตั้งแต่ตีสี่พู้นเด้อจ้ะนี่เห็นบ่นี่ งามบ่จ้ะพี่น้องน่ากินบ่นี่ เหนียวหนึบต้มสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพบมาพอกับช่องของ Madam Esan Pasaab Chanel อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นมาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่เขาที่เสียสละเวลาเขามา รับชมคลิปของช่องของมาดามนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาดามก็ อัน ตอนเช้าๆอยู่จ้ะพี่น้องมาดามกับกันขายหมูปิ้งอะจ้ะพี่น้องกับ ไข่ปิ้งแล้วก็พวกกันน้ำพริกนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็มีขายน้ำนะจ๊ะพี่น้องน้ำปั่นพวกชาไข่มุกแล้วก็พวกกัน น้ำผลไม้ปั่นนะจ๊ะพี่น้องอืมชามะนาวอย่างต่างๆล่ะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็เป็นอาชีพที่มาดามก็เพิ่งเฮ็ดมาได้ยังบ่ถึงเดือนดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็กัน ก็กำลังไปได้ดีอยู่จ้ะพี่น้องก็พ่อเฮ็ดไปแล้วจ้ะพี่น้องพ่อได้มีเงินกินเงินใช้ไปในแต่ละมื้อแต่ละเว้นแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อัน มื้อนี้ก็ มาดามการปิ้งหมู ปิ้งหมูสิบ สิบประมาณสิบห้าไม้นี่แหละจ้ะพี่น้องกับไข่ปิ้งกะเจ็ดไม้ บ่ได้เอ็ดหลายดอกจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็เหลืออยู่สองไม้จ้ะปิ้งหมู อืมแล้วก็ไข่ปิ้งก็เหลืออยู่สามไม้เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่า น้ำพริกพวกน้ำพริกยังบ่ได้ขายจากกระปุกดอกจ้ะพี่น้องอืม ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องบ่ได้ขายมาดามการเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นก็เอามาขายใหม่เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าพวกน้ำพวกน้ำก็ยังบ่ได้ขายจักแก้วดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาดามก็มาเตรียมตัว เตรียมความพร้อมไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อลูกค้าเพิ่นมาซื้อก็สิได้ ขายให้รวดเร็วทันใจลูกค้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาดามก็ได้เตรียมของหยังไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้ำแข็งก็ยังอยู่ยังอยู่หน่อยนึงจากเมื่อวานเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเมื่อวานก็พอได้ขายอยู่จ้ะพี่น้องได้เงิน สามสี่ร้อยอยู่จ้ะพี่น้องอืม พอได้กินได้ใส่ไปนะจ้ะพี่น้องดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ อยู่ซื่อๆกับ มันเบื่อมันเซ็งเลยเนาะพี่น้องเนาะต้องหาแนวเฮ็ดมาดามมัน เป็นคนบ่มักอยู่ซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องมีแนวเฮ็ดจ้ะพี่น้องอืม ก็ดีคือว่าเฮาได้อยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็ดีคนละแบบเนาะจ้ะพี่น้องแล้วกับงานประจำเนาะงานประจำก็คือว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ลงทุนหยังเนาะเฮาลงแต่แรงเนาะจ้ะพี่น้องลงทุนก็มีแต่ ค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินแค่นั้นแหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาอั่นเฮาออกมาอยู่บ้านเฮาบ้านก็บ่ได้เช่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาก็บ่ได้ซื้อน้ำไฟมันก็ ค่าน้ำค่าไฟมันก็ลดลงมาอยู่กว่ากว่าแต่ก่อนที่เฮาอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ก่อนมาดามอยู่กรุงเทพนี่เดือนหนึ่งนี่ ค่าน้ำนี่ประมาณ ร้อยห้าสิบนี่แหละจ้ะพี่น้องเดือนหนึงแล้วก็ค่าไฟก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะจ้ะพี่น้องบ่ได้ใช้หยังหลายมากมายเลยจ้ะพี่น้องอืมแต่ว่าเขาก็คิดตาม อัน ราคาหอพักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันเป็นธุรกิจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเวลาเฮามาอยู่บ้านเนี่ยมาดามก็บ่ได้เสียค่าเช่าเนาะจ้ะพี่น้องอืมค่าเช่าบ้านบ่ได้เสียเพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของค่าน้ำเดือนที่แล้วนี่ก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าบาทนี่แหละจ้ะพี่น้องแล้วก็ค่า ค่าไฟนี่ร้อยร้อยสี่สิบกว่าบาทจ้ะพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะพี่น้องก็พออยู่ได้นะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับ คนที่ว่าบ่มีหนี้มีสินนะจ้ะพี่น้องเนาะอืม ถ้าบ่มีหนี้มีสินนี่เป็นตามาอยู่เลยจ้ะพี่น้องมาอยู่บ้านเฮาแต่ว่าคันมีหนี้มีสินนี่ ต้องหางานประจำนะจ้ะพี่น้องมีค่างวดรถค่า ประกงประกันนี่อย่างต่างๆนะจ้ะพี่น้องต้องต้องหางานประจำจ้ะพี่น้องเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งนี่มันไปไวขนาดเลยจ้ะพี่น้องเฮาต้องมีเงินสำรองไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืม ตอนนี้ นี่เราจะมาดามกา เอ็ด ทำมาค้าขายไปเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันเห็นเงินไวดีจ้ะพี่น้องอืมมันก็ดีคนละแบบกับงานนั้น งานประจำก็ได้อืมก็ดีคนละแบบกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวตอนนี้รถน้ำแข็งก็กำลังมาเดี๋ยวมาดามก็ขอตัว อันเอาน้ำแข็งไว้ใส่ถังไว้ทาลูกค้ากันนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะจ๊ะพี่น้องเราเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง ขยันบ่อดตายนะจ๊ะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตของคนสู้ชีวิตสวัสดีจ้า